จะดีแค่ไหนครับ ถ้าหากว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของระบบ Solarcell และแบตเตอรี่สำรองในบ้านของคุณโดยการผ่อนชำระได้ไม่ถึงเดือนละ สองพัน บาทนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือน ต้องบอกว่าถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งระบบ Solarcell ของทาง Huawei อยู่แล้ว หรือว่าเป็นลูกค้าใหม่รวมถึงช่างด้วยนะ เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นรอบนี้มาบอกให้ทุกคนฟังกับ Huawei Luna 2000 S1 นะครับ เริ่มต้นด้วยตรงนี้ครับ การอัปเกรดอย่างที่ผมบอกไปในช่วงเริ่มต้นนะ เขาบอกว่าตัว Huawei Luna 2000 S1 ตัวนี้ประสิทธิภาพดีขึ้น ความจุแบตเตอรี่สูงขึ้น แล้วก็การรับประกันนานขึ้นด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องของความจุแบตเตอรี่กันก่อน จากเดิมครับ ความจุแบตเตอรี่ของ Huawei Luna 2000 S ศูนย์ ก่อนหน้านี้อยู่แค่ ห้า กิโลวัตต์ แต่รอบนี้ครับ Huawei Luna 2000 S1 เนี่ยอัปเกรดเป็น เจ็ด กิโลวัตต์ มีขนาดความจุเพิ่มเติมมากขึ้นครับ แถมราคาถูกลงอยู่เพียง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ดังนั้นครับโปรโมชั่นล่าสุดของตอนนี้ ถ้าหากว่าใครซื้อแบตเตอรี่สำรองตัวนี้นะครับของทาง Huawei Luna S วัน เนี่ยคุณสามารถได้รับ Gift Voucher จากทาง Central ครับตัว The One เนี่ยไปซื้อไปช้อปปิ้งสินค้าต่างๆของเครือเซ็นทรัลได้เลยนะครับหนึ่งก้อนที่คุณซื้อไปนะครับคุณได้ gift voucher สูงสุดที่ แปดพัน บาทครับดังนั้นสมมุติว่าคุณซื้อเซตเนี้ยทั้งหมด สาม ก้อน คุณจะสามารถได้ gift voucher สูงสุดที่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับถ้าถามว่าเป็นฝั่งช่างล่ะถ้าหากว่าเราซื้อเซตเนี้ยไปติดตั้งให้กับทางลูกค้าเราได้ gift voucher ด้วยไหมคำตอบก็คือได้ครับหนึ่งก้อนนะครับคุณสามารถได้ gift voucher สูงสุดที่ สองพัน บาทครับตรงนี้สามารถใช้งานได้กับทั้งลูกค้าเก่านะฮะที่ติดตั้งระบบ Solarcell ของทาง Huawei มีอินเวอร์เตอร์ของทาง Huawei อยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ครับแบบว่าบ้านใหม่เลยอยากจะได้ระบบ Solarcell ของทาง Huawei เข้าไปเนี่ยจำตอนต้นคลิปที่ผมบอกได้ไหมว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของระบบ Solarcell พร้อมกับแบตเตอรี่สำรองภายในบ้านเนี่ยด้วยการผ่อนชำระง่ายๆไม่เกินเดือนละ สองพัน บาทอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง โดยเฉพาะลูกค้าใหม่ครับที่ยังไม่ได้ติดตั้งระบบ Solarcell ในบ้านเลย สนใจอยากจะได้ระบบ Solarcell แล้วก็แบตเตอรี่สำรองขึ้นมาทาง อี วี Power Energy ครับเขาสามารถขอสินเชื่อให้ได้ครับ อนุมัติเร็วมากภายใน เจ็ด วันเลยทีเดียว สามารถชำระเริ่มต้นนะครับได้ไม่ถึงเดือนละ สองพัน บาทครับ ตีเป็นตัวเลขก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท และสามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าคุณจะใช้แค่ระบบกริดธรรมดานะครับ หรือว่าระบบกริดบวกกับทางแบตเตอรี่สำรองตัวนี้ Luna 2000 S วัน ตัวนี้ก็สามารถรับสิทธิ์การใช้สินเชื่อจากทาง อี วี Power Energy ได้ด้วยนะครับ ถามว่าบ้านหลังนึงเนี่ยควรจะติดเท่าไหร่ แล้วก็ใช้งานเท่าไหร่กำลังดี ถ้าหากเป็นผมนะฮะ แนะนำเลยครับว่าแบตเตอรี่สักประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ หรือว่าเซตเนี้ยกำลังดีนะครับ ถ้าหากว่าใครใช้งานเรื่องของไฟฟ้าในบ้านของเราจ่ายเดือนละ ห้าพัน บาท หกพัน บาท ถือว่าใช้งานที่ค่อนข้างเยอะ จำนวนแบตเตอรี่ สาม ก้อน ความจุ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ถือว่าจะกำลังดี เพราะว่าตอนเช้าเริ่มต้นมานะครับ ไฟก็จะเริ่มผลิตตั้งแต่ตอนประมาณ หกโมงเช้า เจ็ดโมงนะครับ ระบบ Solarcell นะครับก็จะประจุไฟลงในแบตเตอรี่ของเราก่อน พอชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ในช่วงหลังเที่ยงครับเขาก็จะนำไฟที่ผลิตจาก Solarcell นั้นไป feed ให้กับในบ้านของเรานะครับ พอตกเย็นครับสักประมาณช่วง ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น เขาจะดึงไฟครับจากทางแบตเตอรี่ตัวนี้ครับออกมาใช้งานในบ้าน ซึ่งมันจะครบ loop พอดีนะครับ ถ้าหากว่าเรามองดีๆนะ จะถือว่าเป็น solution ที่จะทำให้เราสามารถประหยัดพลังงานได้มากขึ้นครับ และถ้าหากว่าใครอาจจะสงสัยว่ารุ่นนี้ครับกับ Huawei Luna สองพัน S วัน นี้ได้รับการอัปเกรดให้ดีขึ้นกว่ารุ่น Huawei Luna สองพัน S ศูนย์ อย่างไร ผมสรุปประเด็นให้ได้ง่ายๆครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของความจุแบตเตอรี่ครับที่ได้รับการอัปเกรดให้สูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมครับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้า กิโลวัตต์ แต่รุ่นนี้อัปเกรดมาเป็น เจ็ด กิโลวัตต์ครับ ใช้เซลล์ของแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมโพลิเมอร์หรือว่า แอล เอฟ พี ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ ส่วนจำนวนรอบของการชาร์จครับให้มากสุดเลยถึง หกพัน รอบครับถ้าหากว่าคุณคำนวณเป็นจำนวนวัน คุณสามารถใช้งานได้ยาวๆถึง สิบหก ปี แต่ไม่ใช่ว่า สิบหก ปีเสร็จปุ๊บ คุณจะใช้งานต่อไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็ยังสามารถใช้งานไปได้เรื่อยๆครับ และแถมได้รับการอัปเกรดเรื่องของความปลอดภัยด้วย เพราะว่าใน Huawei Luna สองพัน S วัน ตัวนี้เขามี Optimizer ในตัวนะฮะ แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยสูงสุดถึง ห้า ขั้นเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันระดับเซลล์ครับเขาจะใช้เซลล์แบตเตอรี่คุณภาพสูงครับลิเธียมฟอสเฟตทนต่อความร้อนได้ดีครับ ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรระดับโมดูล หลีกเลี่ยงการลัดวงจรภายนอกและอันตรายจากกระแสไฟฟ้าเกิน แถมยังมีการป้องกันระดับโครงสร้างครับ มีความทนทานสูงครับ ทนทานในแง่ของความร้อนสูงสุดได้ถึง ห้าสิบห้า องศา ทนอุณหภูมิเย็นได้ถึงลบ ยี่สิบ องศาครับ การทนน้ำทนฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบหก และยังทนการแช่น้ำนะครับได้สูงสุดถึง สี่สิบ เซนติเมตร ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แถมยังรองรับแรงกระแทกได้สูงสุดถึง ห้า ตันเลยทีเดียวครับ แถมยังมีการป้องกันขณะการใช้งานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า Active Protection คือการจัดการอุณหภูมิแบบเรียลไทม์โดยเซ็นเซอร์ถึง สี่ ตัวสำหรับ แปด เซลล์แบตเตอรี่ใน หนึ่ง โมดูล มีการวิเคราะห์ข้อมูลแบตเตอรี่ทันที และการแจ้งเตือนล่วงหน้าทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ และยังมีระบบป้องกันฉุกเฉินหรือว่า Emergency Protection ครับ เป็นเทคโนโลยีการปล่อยแรงดันแบบ Active ดูดออกซิเจนลงด้านล่างของตัวเครื่อง เพื่อลดความเข้มข้นขณะการเกิดอัคคีภัย เพื่อลดการเกิดการเผาไหม้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดการทำงานของ Huawei Luna สองพัน S วัน กันนะครับ ซึ่งตัวนี้เองมีคุณสมบัติที่โดดเด่นหลากหลายประการครับ ที่ทำให้กลายเป็นระบบจัดการพลังงานที่ทรงพลัง และก็น่าเชื่อถือครับ ยกตัวอย่างเช่น มีการจัดเก็บพลังงานที่มีประสิทธิภาพครับ เพราะว่าเขามีประสิทธิภาพการแปลงพลังงานได้สูงถึง เก้ ก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และมีขนาดความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนานถึง สิบห้า ปีเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ครับการควบคุมการใช้งานนั้นก็ถือว่าทำได้อย่างชาญฉลาดครับ ด้วยระบบการจัดการพลังงานอัจฉริยะ คุณสามารถควบคุมการใช้งานของ Huawei Luna สองพัน S วัน ได้ผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามครับ พร้อมทั้งยังสามารถตรวจสอบสถานะการทำงาน ปริมาณพลังงานที่ใช้และประวัติการใช้งานได้อย่างละเอียด แถมยังมีความปลอดภัยที่สูงครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Active Pressure Release คือการป้องกันเหตุฉุกเฉินที่เพิ่มขึ้นครับ เพื่อลดความเข้มข้นของระดับออกซิเจน และช่วยลดโอกาสการเกิดไฟติด เพื่อป้องกันอัคคีภัย ป้องกันแบตเตอรี่ของคุณได้ตั้งแต่วินาทีแรกเลยทีเดียวนะครับ และทางนี้ครับคุณยังสามารถปรับแต่งการใช้งานได้อย่างต้องการครับ เพราะว่า Huawei Luna สองพัน S วัน ตัวนี้ คุณสามารถที่จะเพิ่มหรือลดขนาดของแบตเตอรี่ได้ตามความต้องการและการใช้งานของแต่ละบ้านได้เลย โดยออกแบบให้สามารถเพิ่มความจุได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้คุณสามารถปรับแต่งได้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณได้ ฟังก์ชันหลักๆของ Huawei Luna สองพัน S วัน ตัวนี้ครับ มีฟังก์ชันการใช้งานด้วยกันหลักๆ สาม แบบครับ ได้แก่ Maximum Self Consumption ถ้าหากว่าพลังงานจากแผง Solarcell ไม่เพียงพอ หรือในขณะที่แดดอ่อนๆ โหมดนี้จะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่มาใช้งานก่อนครับ ถึงจะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ หรือโหมดที่ สอง ครับ ชื่อว่า Time of Use หรือว่า ที โอ ยู คือการตั้งเวลาชาร์จ Discharge ตามช่วงเวลาที่เราต้องการได้ อาจจะเลือกชาร์จในช่วงเวลาที่ค่าไฟถูก หรือเลือก Discharge ในช่วงเวลาที่ค่าไฟแพงนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีโหมดที่ชื่อว่า Fully Fledged to Grid โหมดนี้จะไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยสักเท่าไหร่ครับ จะเป็นการใช้ในกรณีการขายไฟ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นฝั่งของยุโรปจะได้เรทราคาไฟที่ค่อนข้างดีกว่าในบ้านเราครับ ดังนั้นครับโหมดนี้จะเน้นไปที่แบตเตอรี่ป้อนกำลังไฟขายให้ grid เยอะที่สุดนั่นเองครับ ได้ทราบทั้งโปรโมชั่นแล้วก็เรื่องประสิทธิภาพล่าสุดของ Huawei Luna สองพัน S วัน กันไปแล้วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะเหมาะกับใคร ผมจะแบ่งให้เป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มลูกค้าเดิม ถ้าหากว่าคุณมีระบบ on grid หรือว่ามีอินเวอร์เตอร์ของทาง Huawei อยู่แล้ว รู้สึกว่าอ่ะตอนนี้มันพร้อมแล้วแหละว่าเฮ้ยอยากจะได้ระบบแบตเตอรี่เข้ามา ด้วยความที่แบตเตอรี่ Luna สองพัน S วัน ตัวนี้เขามาพร้อมราคาที่ถูกลงด้วยไง แบตเตอรี่โมดูลหนึ่งนะครับ ความจุ เจ็ด กิโลวัตต์ที่ได้รับการอัปเกรดมาจาก ห้า กิโลวัตต์ ความจุแบตเตอรี่สูงขึ้น แล้วก็ราคาถูกลง เดิมทีนั้นราคาเป็นหลักแสนครับ แต่ตอนนี้เหลือเพียง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียว แถมคุณยังสามารถได้ gift voucher จากทางเซ็นทรัลด้วยนะฮะ สตาร์ทเริ่มต้นที่ แปดพัน บาท สูงสุดไปจนถึง สองหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียว คือถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของแน่นอนอ่ะ มันสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองครับ กลุ่มลูกค้าใหม่ ใครที่อยากจะได้ระบบ Solarcell ที่รอมานาน เพราะอย่างที่เราทราบกันครับว่าที่ผ่านมาในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบตเตอรี่นั้นราคาเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มของทาง ลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ได้มีระบบ Solarcell คุณสามารถเป็นเจ้าของระบบ Solarcell ได้นะครับ บวกกับระบบแบตเตอรี่สำรองภายในบ้าน ตัวนี้เนี่ยทาง อี วี Power Energy เขาก็จะมี solution ในเรื่องการให้สินเชื่อครับ คุณสามารถผ่อนเริ่มต้นได้นะครับ ไม่เกินเดือนละ สองพัน บาทนะฮะ นานสูงสุดไปจนถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยทีเดียว มันก็จะเปรียบเสมือนว่าคุณก็นำค่าไฟที่คุณจะต้องจ่ายในแต่ละเดือนอะมาทำการจ่ายตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ผ่อนไปได้เรื่อยๆด้วย คุณไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก็สามารถเป็นเจ้าของระบบ Solarcell และแถมเรายังได้ไฟสำรองใช้ในบ้านด้วย อันนี้มันเป็นความสำคัญนะ ถ้าหากว่ามีแบตเตอรี่สำรองในบ้านของเราแล้วมันดีอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นบ้านบางคนเนี่ยหลายๆคนเลยใช้ประตูไฟฟ้าอัตโนมัติ เห็นปะมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าทำงานตลอดเวลา บ้านใครเลี้ยงปลาครับ ปลาสวยงาม ปลาคาร์ฟ หรือว่ามีสระว่ายน้ำต่างๆนะครับ เลี้ยงปลาสวยงามในตู้ พอบางทีถ้าสมมุติว่าไฟดับไฟหายไปสักประมาณ ห้า นาที สิบ นาที หรือเป็นชั่วโมง สิ่งนั้นครับมันอาจจะสร้างความสูญเสียให้กับเราเป็นมูลค่าหลายบาทก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย Huawei Luna สองพัน S1 ตัวนี้ก็จะมาช่วย save ตรงนั้นให้เราได้ด้วยนะครับ ดังนั้นบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยความคุ้มค่าเนี่ยมันเราจ่ายระดับนี้ทำไมมันรู้สึกแพง แต่สิ่งที่เราจะได้จากแบตเตอรี่สำรองตัวนี้มันมีมากกว่านั้นนะครับ อันนี้คือเป็นลูกค้าของกลุ่มที่สอง ผมว่ามันเข้าถึงได้ง่ายแหละ แล้วก็มีสินเชื่อมาคอย support ด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับคือผู้รับเหมาที่รับติดตั้งระบบของทาง Huawei Luna สองพัน S1 ตัวนี้ก็สามารถได้ Gift Voucher สูงสุดที่ สองพัน บาทครับ ต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ลูกนะ ถ้าคุณซื้อไป สิบ ลูกคุณก็ได้ไปเลย สองพัน คูณ สิบ ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับของการอัปเดตในแง่ของ Huawei Luna สองพัน S1 ตัวนี้รวมถึงโปรโมชั่นล่าสุด ซึ่งจะสามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ส่วนถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ อี วี Power Energy นะครับ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนติดตั้งแล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์สำหรับระบบ Solarcell อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งจะรับบริการติดตั้งแล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์ Solarcell และแบตเตอรี่ครบวงจรทั่วประเทศครับ ซึ่งสำหรับผู้รับเหมาเองนะท่านใดที่ต้องการอุปกรณ์ไปติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่ แผง Solarcell หรืออุปกรณ์ mounting สายไฟและอื่นๆอีกมากมายครับ รับรองว่าคุณสามารถมาซื้อที่นี่ได้ของครบจบที่เดียว และในราคาพิเศษสำหรับผู้รับเหมาอีกด้วยนะครับ และคุณสามารถมั่นใจในเรื่องของคุณภาพสินค้าได้เลย เพราะว่าทาง อี วี Power Energy นั้นได้รับรางวัลการันตีระดับโลกเลยนะครับ และเป็นตัวแทนติดตั้งจำหน่ายให้ทาง Huawei Digital Power Thailand อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อของ อี วี Power Energy ไว้ให้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นเบอร์โทรและก็ คิว อาร์ Code ต่างๆ ใครอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ Huawei Luna สองพัน S1 ตัวนี้ครับ ทางทีมงานของ อี วี Power Energy นะครับ พร้อม standby รอให้ข้อมูลกับทางเราอย่างแน่นอนครับ โอเคครับ คลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ในเรื่องของโปรโมชั่นดีๆ ที่นำมาฝากกัน เน้นย้ำนะครับว่านี่คือเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับการจะเป็นเจ้าของระบบ Solarcell รวมถึงระบบแบตเตอรี่สำรองภายในบ้าน สตาร์ทเริ่มต้นง่ายๆ ผ่อนไม่เกินเดือนละ สองพัน บาทนะครับกับทาง อี วี Power Energy คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าครับ ผมต้องไมมดขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ